สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วัน อาทิตย์นะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมยังโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกเอเชียครับ คือศึกเคลีกหนึ่งเกาหลีใต้เหมือนเช่นเดิมนะครับ เป็นเกมที่เตะกันในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้ครับไปกันที่การเจอกันระหว่างซองนัม เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านพบกับอินชอนยูไนเต็ดนะครับ ทั้งสองทีมออกสตาร์ทนัดแรกเนี่ยถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับ ซองนัมเนี่ยบุกชนะคู่แข่ง สองศูนย์ ครับ ส่วนทางอินชอนเนี่ยเสมอกับทางแทกูมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้ครับเล่นกันที่บ้านของซองนัมครับ เอฟ ซี เนี่ยถือว่าได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับ แต่ผมมองว่าซองนัม เอฟ ซี เนี่ยตามที่สื่อเกาหลีใต้วิเคราะห์ครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยดุดันนะครับ พวกเขาเนี่ยเป็นบอลจังหวะรอโต้มากกว่า แล้วก็แนวรุกเนี่ยมีเพียงแค่ยานดองคาเยนะครับกองหน้าตัวเก่งเนี่ยเป็นตัวที่สามารถแบกทีมเอาไว้ได้ วันนี้ครับเจอกับทางอินชอนยูไนเต็ดครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เกรดบอลเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันแล้วก็แท็กติกเนี่ยเกมรุกเกมรับดูลงตัวมากกว่านะครับ วันนี้ครับ สาม สี่ สามเนี่ยแนวรุกเป็นทางคิมโฮนัมอีจุนซอก แล้วก็ทางโอเรนวาจูเนี่ยเคอิมเดดูแล้วถือว่าลงตัวครับแล้วก็ได้จังหวะเกมโต้กลับได้ดีครับที่สำคัญครับคู่นี้ครับสถิติการเจอกัน หก ครั้งหลังสุดครับปรากฏว่าค่อนข้างสูสีกันเป็นอย่างยิ่งครับผลัดกันแพ้ชนะอย่างละหนึ่งเกมครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเสมอกันสี่เกมเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลที่สูสีแล้วก็เป็นบอลสามหน้าครับแพ้ครับที่เปิดมาให้ซองนำ เอฟ ซี ครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ครับผมมองว่าโอกาสที่จะเสมอค่อนข้างมีสูงเชียร์สองหน้าของทางอินชอนยูไนเต็ดครับมองว่าวันนี้จะมีหนึ่งแต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยเชียร์อินชอนยูไนเต็ดนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ